สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอมิณ ห้าหนึ่งเก้า Tarot นะคะ ในค่ำคืนนี้หมอมินจะ random คนที่อยู่ในใจคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้ อาจจะเป็นเรื่องสำคัญนะคะ แต่ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันคงไม่ได้ไปครอบคลุมหรือตรงกับทุกคนนะคะ นะคะแม่หมออยากให้คุณมีสมาธินึกถึงครูบาอาจารย์และนึกถึงคนคนนั้น ไม่ว่าคุณจะดูคลิปตรงนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรเนาะ ดูได้ทุกราศีนะคะ ตรงนี้เนาะขอให้มีส่วนได้ตรงกับชีวิตคุณ มีส่วนได้ตรงกับคนที่อยู่ในใจคุณมากที่สุดแล้วกันเนาะอ่ะแม่หมอขอตัดไพ่ จะขอดูพลังงานคุณก่อนนะว่าคุณเป็นยังไงบ้างตัวตนของคุณตอนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกเลย Hangman นะคะ The Hangman คนคนนี้นะคะ เขาห้อยหัวอยู่ตรงนี้ รู้ไหมคะ เขาต้องฝึกความอดทนแค่ไหน ที่จริงมันมีความหมายลึกซึ้งมาก นะ การอดทนบางสิ่งบางอย่างเสียสละตัวตน เพื่อคนที่เรารัก แม่หมอว่าคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์นี้ นะคะ อาจจะคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณติดอยู่ตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตามหมอขออ่านต่อเนาะอ่า The Lover นะคะ ตรงนี้เนาะ The Lover เป็นสถานะของความรักที่เข้ามาอาจจะเป็นทางเลือกตัวเลือกนะคะ กระโดดออกมา สิบไม้เท้านะคะ ถ้าหมอเห็นอยู่ตรงนี้แปลว่าคุณกำลังเหน็ดเหนื่อยแบกอะไร อยู่ก็ได้ อาจจะเป็นความรู้สึกที่หนักอึ้งและแบก อย่าลืมนะคะ สิบไม้เท้าคุณทำมาเต็มที่แล้ว นะคะในความรักความสัมพันธ์ บางสิ่งบางอย่างที่เราทำเต็มที่แล้ว หมอมินว่าไพ่ใบนี้มันสื่อถึงความปล่อยวาง นะปล่อยวางออกไป เพราะว่า สิ่งที่เราทำนะมัน มันน่าจะเต็มที่แล้วอ้าว Wheel Wheel of Fortune นะคะ พลังงานของโชคชะตา พลังงานของกรรมมาจากวัฏจักร ทุกสิ่งทุกอย่างก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตลอด ถ้าคุณตกสถานการณ์ความรักที่คุณเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขา แม่หมอว่านะคะ ตรงนี้ คุณกำลัง มองถึงอนาคตของเราหรือความหนักอึ้งตรงนี้ นะคะเดี๋ยวแม่หมอขอขยายนิดนึงนะ โอ้โห เดี๋ยวจัดเมนขึ้นมา อ่า The Fool นะคะ คุณกำลังได้รับอิสรภาพแปดดาบ The Moon นะคะไพ่ใต้สำหรับ The Magician นะคะ ถ้าคุณคุยกับใครอยู่ หมอมีนว่าหนึ่งนะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน คนเกิดวันพฤหัส นะคะ The Moon คนเกิดคนเกิดวันจันทร์นะคะ ตรงนี้ อืมแล้วก็คนเกิดวันพุธ นะคะปลุกพลังของคุณขึ้นมา The Magician เนี่ยเหมือนไพ่ miracle คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถทำได้ทุกสิ่งอย่างคุณเห็นดอกไม้ที่เปล่งบานไหมคะ แม่หมอว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณอดทนกำลังมาถึงสิ้นสุดที่คุณจะได้รับ อิสรภาพแห่งใจ นะอะไรที่มันหนักอึ้งแม่หมอว่าคุณจะเริ่มปล่อยวางคุณจะเริ่มเป็นอิสระคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะคะรู้สึกว่าความกดดันความอึดอัด ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องงานก็ตามงานที่หนักอึ้งนี้นะคะแน่นอนแหละเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถก็ได้นะคุณจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะแล้ว Wheel of Fortune เป็นกรรมจักรมันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไป มันจะสิ้นสุดถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกมาแต่ถ้าความรักตรงนี้มันตกสถานการณ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกแม่หมอว่าคุณจะเลือกที่จะ move ออกมาเป็น The Fool คือหลุด Judgment นะคะเป็นไพ่ของการปลดปล่อย จากพันธนาการบางสิ่งบางอย่างการหลุดพ้นการจบสิ้นของปัญหาการหมุนเวียนเปลี่ยนไปตลอดแม่หมอว่าคุณจะมองไปข้างหน้าอะไรที่มันเคยทุกข์เศร้าหมองอะไรที่มันเคยอึดอัดมันจะคลี่คลายไม่ใช่เพราะอะไรนะคะหนึ่งนะเพราะวัฏวัฏจักร มันสิ่งที่ใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่มันก็ต้องจบไป นะคะไพ่ตรงนี้นะคือความชาญฉลาดของคุณการแก้ปัญหาได้ดีมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะตอนนี้ คุณกำลังก้าวไปจุดใหม่ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณ ถ้าคุณตกตำแหน่งตรงนี้มานะแม่บอกคุณจะได้รับแล้วอิสรภาพการมูฟออกมา จากสิ่งที่คลุมเครือในใจคุณ ถ้าเป็นความรักนะะมาดูฝั่งเขากันบ้าง นะคะ มาดูตัวตนของคนที่คุณ อยู่ในใจคุณเนาะนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้ ใบแรกเลยเนาะ ห้าไม้เท้านะคะถ้าตัวเขาไม่ได้วุ่นวายกับคนหมู่มากอ่าหกเหรียญอยู่ๆก็กระโดดออกมา แปลว่าเขากำลังวุ่นวายคิดอะไรบางอย่างที่มัน มันไม่ได้นิ่งเหมือนคุณนะคะตรงนี้เขาก็วุ่นวายนะหกเหรียญความรักความสัมพันธ์นี้มันมีคนที่เป็นผู้ให้หรือมากกว่าได้รับในความรักความสัมพันธ์ นะคะอ่ะหมอแม่หมอเขาอ่านเพิ่มเติมเนาะ The Empress คนเกิดวันศุกร์ อ่าไพ่กระโดดลงมาเหมือนคุณเลยแปดดาบ หนึ่งถ้วย ห้าถ้วย เด็กถือเหรียญ ธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มีธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะมีคนอายุน้อย ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีคนเกิดวันศุกร์แม่หมอว่าเขาก็ไม่ต่างกันถ้าคุณดูไพ่ของหมอตะกี้สถานการณ์ของเขาเขาก็อึดอัดนะคะเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะ แม่หมอว่าเขาเศร้าเขาทุกข์ใจบางสิ่งบางอย่างถ้าคุณมีประเด็นหรือปมกับคนคนนี้ เขาก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ เนี่ยเขาไม่ได้มองอะไรบางสิ่งบางอย่างถ้วยที่ที่ตั้งอยู่ก็มีเขายังมองสิ่งเก่าๆยังมีคุณ อย่าลืมนะคุณเป็น The Empress ของเขาคุณอาจจะดูแลใส่ใจช่วยเหลือเกื้อกูลให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขารู้แล้วตอนนี้ว่านะคะ สิ่งที่เขาถือในมือคือตัวคุณคือความรัก นะคะเขาเสียดายเสียใจ ใจลึกๆแม่หมอว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ตรงนี้สิ่งที่วุ่นวายทำให้ปลีกตัวออกมาหรือบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจหรือมีคนหมู่มากแต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าเขานี่แหละค่ะตีกันในหัวเลยคิดอะไรเยอะแยะมากมายวนเวียนมันมีความรักความรู้สึกดีอยู่ตรงนี้มันมีความรู้สึกว่า ความรักนี้เขาได้รู้แล้วว่า น่าจะเป็นคุณนะคะที่เป็นคนที่ support ความรู้สึกจิตใจคุณเป็นผู้หญิงที่ The Empress ยังอยู่ในใจเขาเห็นไหมนะตอนนี้มันเหมือนแปดดาบเขาก็อึดอัดบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ ใจลึกๆเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เนี่ยยังอยากมีคุณไว้อาจใต้สำรับยังเป็นหกถ้วยเลย นะแม่หมอว่าเขายังมีเขายังคิดถึงคุณนะ นะคะคุณยังอยู่ในใจ นะคะ มันเหมือนรอวันเคลียร์รอวันคุย อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเขายังคิดถึงคุณเขายังอยากมีคุณไว้เลยไพ่มันขึ้นมาแบบนั้นมาดูความในใจที่เขามีต่อคุณบ้างนะ มาดูความในใจที่เขามีต่อคุณนะคะ อุ้ย <laughs> โอเคนะคะมาดูความในใจที่เขามีต่อ นะคะท่านผู้ฟังแล้วกันใบแรก เด็กถือถ้วย คุณเห็นไหมคนนี้เขายังมองถ้วยอยู่ตรงนี้ แม่หมอว่าเขายังอยากมีคุณอยู่นะความรู้สึกนี้นะคะเขาเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่าง ข้างหลังเป็นคลื่นทะเลนะคะมันเหมือนว่าบางอย่างมันยังไม่นิ่งไหมนะคะ ตรงนี้ อ่ะมาดูต่อนะเขาคิดยังไงคุณอีก ไนท์ถือเหรียญสภาวะบางคนเป็นความรักที่ห่างไกลไหมหรือความสัมพันธ์มันได้นิ่งไป แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณ มันเหมือนใจลึกๆเขาอยากได้โอกาสใหม่ๆก็ได้นะ ราศีเหรียญแม่หมอว่าเขายังคงเก็บความรู้สึกนี้ไว้ ยังคงถือคุณไว้ เห็นไหมคะตรงนี้มันเหมือนสามเหรียญอยู่ข้างหลังไม่ว่า ไม่ว่าเขาจะมีเสน่ห์แค่ไหนแต่เขาเลือกถือคุณไว้อะนะคะ เขายังมีคุณเขายังคงกอดรัดความรู้สึกนี้ไว้อยู่ยังถือคุณไว้อยู่ มาดูความในใจอีกนะ นะคะ <coughs> คิงถือเหรียญคนนี้ก็ค่อนข้างมีอีโก้นะเขาก็มองว่าคุณก็นิ่งเหมือนกันเนาะณตรงนี้นะคะ อื หกถ้วยแม่หมอว่าเขานึกถึงเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆใจลึกๆเขาอยากได้โอกาสนั้นจากคุณเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้ นะแม่หมอว่า The Moon คนนี้ก็ค่อนข้างสับสนในตัวเอง นะคิดมากนะเขายังมีคุณนะ คิดอะไรเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับคุณอยู่ในหัวนี่แหละค่ะยังไม่ได้ไปไหนเลยความรู้สึกของเขา ขอขยายในใจเขาอีกนะ เออนะคุณดูนะ คิงกับควีนถือเหรียญไพ่ตีคู่มาแม่หมอว่าไม่มีใคร ใช่ที่สุดเท่าคุณนะคะไม่รู้ว่าคุณกับเขามีปมอะไรแต่คุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาไม่มีใคร นะคะที่จะคู่เคียงในใจเขาเท่าคุณอีกแล้วตอนนี้แม่หมอว่าเขาเครียดเขาคิดเยอะเกี่ยวกับคุณ นะคะไพ่หกถ้วยขึ้นมาเนาะอ่าแล้วก็ไพ่ตีคู่มาด้วย คุณยังอยู่ในใจเขา แม่หมอว่าเก้าถ้วยเขาอาจจะเคยเย่อหยิ่งเคยคิดว่าเขา มีโลกส่วนตัวสูงเคยคิดว่าเขามีเสน่ห์แต่คุณดูนะเขาหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่ อาจจะมีคนมามอบความรู้สึกดีให้เขาอยากคุยกับเขาเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้มันเหมือนเขาหันหลังให้ นะคะ แม่หมอว่าเขาถือคุณไว้อะมีแต่คุณคนเดียวเนี่ย ไพ่มาขึ้นมาอย่างนั้นนะ นะคะบางคนอาจจะเป็นเรื่องวุ่นวายมีคนหมู่มากเช่นคุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งพี่น้องเพื่อนฝูง มาทำให้เราวุ่นวายหรือพวกเราเนี่ยค่ะทัศนคติไม่ตรงกันต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเหงาต่างคนต่างรู้สึกโดดเดี่ยว นะคะแต่คิดเยอะคิดมาก นะคะตรงนี้ สิ่งใดก็ตามที่ทำให้คุณเจ็บปวดหรือเสียใจหรือเราเหมือนกันเขาบอกเขาก็เสียใจเขาก็เจ็บปวดเหมือนกัน ไม่มีวันไหนที่เขาไม่เสียใจไม่มีวันไหนที่เขาไม่คิดว่าไม่คิดถึงคุณ นะคะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะเขาก็อึดอัดนะตรงนี้ นะคะ มาดู ความในใจเสร็จแล้วมาดูความรู้สึก action นะคะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ มาดูว่าเขาอยากบอกอะไรคุณ นะคะ แม่หมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อไม่มีคุณ นะคะ หรือที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยเฉยเมยเคยเย็นชาไม่ได้ใส่ใจคุณไม่ว่าคุณ หยิบยื่นอะไรดีๆให้เขาเขาก็ไม่ได้ใส่ใจแม่หมอว่าเขารู้สึกไม่ดีนะหรือณตอนนี้มันเหมือนเขารู้สึกว่า ไม่มีคุณเนี่ย ไม่ไม่ว่าใครจะมาเสนอความรักให้เขาเขาก็ไม่อยากได้ นะคะมันไม่ใช่สำหรับเขา นะตรงนี้นะ นะคะ ไนท์ถือไม้เท้านะคะคนคนนี้เขาอยาก take action อีกครั้งหนึ่งอยากเดินทางมาเจออยาก take action นะคะ อยากมีความสุขอีกครั้งหนึ่งกับคุณ นะคะตรงนี้ หรือความรักที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องสามเศร้าไหมที่ทำให้เสียใจและเจ็บปวด แต่ใบนี้ขึ้นมาเขาไม่อยากได้ใครละ เขารู้หัวใจตัวเองว่าอยากมีคุณนะคะ คนเดียวด้วยเนาะ นะหกไม้เท้านะคะ เขาอาจจะเดินทางบ่อยนะ คนนี้เดินทางเรื่องงาน นะ แต่ถ้าหกไม้เท้าเนี่ยมันเหมือนความรักนี้เขาอยากเดินหน้าต่อกับคุณ นะคะ อยากมาดูแลใส่ใจ ตรงนี้นะ อยากมุฟไปด้วยกัน โอ้ทำไมนะคะณตอนนี้เขาก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ทุกท่าน เขายังคิดถึงคุณอยู่เลย ยังอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ คิดถึงคุณ พวกคุณคิดถึงกันนะไพ่ออกมาคล้ายกันมาก นะคะ สามไม้เท้าเขาเฝ้ารอ จดจ่อแล้วก็คิดถึงคุณนะคะ ตรงนี้มากมายเลย ความรู้สึกอยากบอกอะไรมากมาย The Judgment นะคะ เขาบอกว่าเขาอยากรื้อฟื้น สิ่งที่มันอาจจะห่างหายจบกันไปแล้ว หรือบางสิ่งบางอย่างได้รื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆกับคุณอีก นะคะ หกถ้วยแม่หมอว่าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากคงอยากบอกว่า สายไปแล้วหรือเปล่าที่จะกลับมานะตอนนี้ คิดถึงนะ เป็นเหมือนเดิมได้ไหมหรือกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม The Star กุมลัคนากุมเขาเหมือนมีความหวังใหม่ คุณนี่แหละค่ะเป็นพลังใจพลังกายที่จะแรงดึงดูดและเยียวยาหัวใจเขา เพราะไม่มีคุณทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือน มันเหมือนเขาไม่อยากทำอะไรอะ่ะ มันเบื่อทุกอย่าง ในความรู้สึกก็เช่นกันตอนนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้ไปไหนนะ ถ้ามีปัญหาอะไรแม่หมอว่าเขาอยากคุยกับคุณอยากเริ่มต้นใหม่ นะคะ เนี่ย ในสภาวะที่นิ่งเนี่ยเขาคิดถึงคุณมาก อยากรื้อฟื้น ถ้าบล็อก ถ้าบล็อกนะคะก็ปลดบล็อก หรือถ้านิ่งไปก็อยากคุยอยากพูดกับคุณเหมือนเขาเฝ้ารอคุณนะคะ นะขอให้คำแนะนำนะทีเนี้ย นะคำแนะนำสำหรับตัวคุณแล้วกันนะคะ ท่านท่านที่ฟังเนาะ เออนะคะแม่หมอว่าควีนเหรียญ คุณไม่ทำอะไรเช่นกันนะ นิ่งๆบนบัลลังก์ของคุณ นะคะ เด็กถือดาบนะคะ มีการส่องกันอยู่เนาะตอนนี้ นะคะหรือถ้ามีทิฐิมีอีโก้ก็วางลงนะ นะวางดาบลง The World โอ้บล็อกกันจริงด้วยหรือปิดกั้นมีกำแพง เก้าดาบ นะคะห้าถ้วย คำแนะนำของแม่หมอนะคะตรงนี้ขอเอาลงนิดนึง พวกคุณเหมือนกันเลยเนาะต่างคนต่างคิดถึงต่างคนต่างทำต่างคนต่าง ต่างมีใจให้กันอะแต่ว่ามันอยู่คนละฝั่งนะคะแม่บอกว่าคุณกำลังกังวลอะไรบางอย่างณตรงนี้ลอง ถ้าคุณบล็อกอยู่ก็ปลดบล็อกนะคะ แม่หมอว่าเขาจะติดต่อสื่อสารคุณมา มันอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาคิดว่าเขาก็รักคุณแต่คุณนิ่งไปหรือคุณบล็อกเขาเขาจะคิดไปเองว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้วหรือเปล่า ถ้าคุณปลดบล็อกเขาส่องนะเขาอาจจะอยากคุยอยากพูดนะ อันนี้ความรู้สึกของเขา นะคะ ตรงนี้ The World นะคะ คือการวนกลับมาของใครบางคน แม่หมอว่าทุกต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเศร้า วันหนึ่งพวกคุณจะได้มาคุยกันลองปลดบล็อกดูนะ หรือปลดล็อกความรู้สึกตัวเอง นะคะ ตรงนี้ อ่าลองอีกสักใบนะ นะคะ เออนะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ตรงนี้มีโอกาสได้ข่าวสารซึ่งกันและกัน ขอบคุณมากมายสำหรับคลิป random นี้นะคะ คาดหวังว่า อาจจะตรงกับบางท่านบ้างนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ดูเป็น guideline ให้กับตัวเองดีกว่าเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ